ครับตอนนี้ก็ได้มาฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยฟักทองครับ ฉีดฮอร์โมน ลุงแกมาฉีดให้ตอนเย็นๆ ใบมันกุดๆ ลุงก็เลยเอายาฮอร์โมน ปุ๋ยฮอร์โมนมาฉีดให้ครับผม ฉีดฟักทอง ฉีดฟักทอง เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกมันเด้อ ลูกมันใหญ่แล้ว เนี่ยครับ ลูกใหญ่แล้ว เอาเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็มาเก็บไปกินเด้อครับเด้อ ฟักทอง เริ่มติดลูกแล้วครับ มันก็ไม่งามสักเท่าไหร่แล้วครับ มันแล้ง มันแล้ง มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ใบงิกๆงอๆ ลุงก็เลยมาฉีดปุ๋ยให้ตอนเย็นๆครับ เดี๋ยวให้ดูอีกลูกหนึ่งครับ ว่าลูกใหญ่ นู่นอีกหนึ่งลูก ด้านนี้ก็มีนะครับเด้อ เนี่ย อีกสองลูกครับ คู่กันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามันแล้งเนาะ มันแล้ง ฝนมันไม่มี อาศัยสูบน้ำใส่เอา มันก็เริ่มจะติดหน่วย ออกลูกออกผล ตาลายมันหันกล้อง ฮะ
มีแกงใหญ่ มีหน่วย
มันงามโพดตรงนี้ มันงามหลาย มันต้องรออีก มันถึงจะมีลูก มันเป็นโนนดา โอ้ เออ ไม่เป็นไรหรอก วิดีโอยาว
นู่นไปทางนู้นดิ ทางนู้นไม่ฉีดเลย
เนี่ยครับ เพื่อน ป่าฟักทองที่ว่าเคยรีวิวให้ตั้งแต่ตอนไถจนกระทั่งว่างอก จนกระทั่งว่าติดลูกนี่แหละครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู เป็นระยะระยะไป ก็คือว่าเราได้ทำเกษตรทำจริงๆครับ มันไม่ใช่คอนเทนต์ มันคือของจริงๆครับ ที่ว่าทำอยู่เนี่ย ว่ามันออกผลผลิตมา ก็รีวิวให้เพื่อนๆดูตามขั้นตอนไปเรื่อยๆครับ ช่วงนั้นช่วงนี้นะครับเนาะ อีกลูกนึงครับเนี่ย เนี่ย ลูกงามดีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ดก ก็เริ่มติดลูก เครือนู้นก็มีสองสามลูกครับผม เนี่ยครับ เนี่ย เพื่อนดู ฟักทอง ฟักทอง อยู่ใต้ใบนี่อีกลูกนะครับ เนี่ย เด้อเพื่อนๆเด้อ ใครผ่านไป ไอ้ผ่านมา ก็แวะมา เยี่ยมเยียนถามข่าว มาเอาฟักทองไปกินครับ มาเอาฟักทองไปกินเด้อ คลิปนี้ก็รีวิวให้เพื่อนๆดูก็พอแค่สังเขปนะครับเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ